ฟุตบอล ดอทลอนดอนสื่อท้องถิ่นรายงานข่าวว่า เอดูกาสปา ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอล วางตัวโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลกองหน้าทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตัน คือเป้าหมายกองหน้าอันดับหนึ่งที่ทีมจะดึงมาเสริมทัพในซัมเมอร์หน้า เอดูได้มีการร่างชื่อนักเตะเป้าหมายในตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมเอาไว้แล้ว โดยคันเวิร์ตเลวิลวัย ยี่สิบสี่ เป็นนักเตะที่อาร์เซนอลอยากคว้าตัวมาร่วมทีมมากที่สุด ด้วยความที่มีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับอาร์เซนอลในการยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าที่สามารถเก็บบอลได้และสามารถทำประตูจากลูกกลางอากาศได้ดี ซึ่งอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีสถิติครอสบอลมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของลีกเมื่อฤดูกาลก่อน และทางอาร์เซนอลคาดการณ์ว่าพวกเขาจะต้องเสียกองหน้าอีกน้อย สอง คนหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากทั้งอเล็กซองลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเจียจะหมดสัญญากับทีม รวมถึงปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองก็จะอายุ สามสิบสาม ปี ฟอร์มของเขาก็ดรอปมาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวกองหน้าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้า อาร์เซนอลเริ่มแผนยกเครื่องทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับ เก้า บนตารางพรีเมียร์ลีก นับเป็นอันดับต่ำที่สุดของพวกเขาในรอบ ยี่สิบหก ปี โดยเดินหน้าใช้เงินกวาดหกแข้งมาร่วมทีมด้วยมูลค่ารวมสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เข้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามทรัพยากรในแดนหน้าของอาร์เซนอลยังคงเป็นปัจจัยที่น่ากังวล เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของอเล็กซองลากาเซตกำลังจะสิ้นสุดในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองจะมีอายุครบ สามสิบสาม เมื่อจบฤดูกาล รายงานล่าสุดจากเดลิเมลชี้ อาร์เซนอลมีโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลจากเอเวอร์ตันเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับต้นๆ หลังจากเจ้าตัวมีพัฒนาการกลายเป็นตัวหลักของเอเวอร์ตันและมีส่วนร่วมกับทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจลูก้าโยวิชกองหน้าตัวสำรองของเรอัลมาดริด โดยต้องการดึงนักเตะรายนี้มาทำหน้าที่ล่าตะข่ายแทนที่อเล็กซองลากาเซตตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน กองหน้าชาวฝรั่งเศสจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ และเจ้าตัวตั้งใจที่จะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทางสโมสร ทำให้อาร์เซนอลต้องมองหาดาวยิงหน้าใหม่เข้ามาแทนในตำแหน่งกองหน้า สื่อในสเปนระบุว่าอาร์เตต้าเล็งลูก้าโยวิชเอาไว้เป็นตัวเลือกในการดึงมาแทนที่ลากาเซตที่เอมิเรตสเตเดียมในขณะที่เจ้าตัวดูเหมือนจะหมดอนาคตการค้าแข้งในถิ่นซานดิอาโกบาร์นาบิวไปแล้ว ดาวยิงทีมชาติเซอร์เบียย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ หลังทำผลงานร้อนแรงในบุนเดสลีกายิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก สี่สิบแปด นัด แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวร ทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาเป็นระยะ โยวิชเหลือสัญญากับมาดริดอีก สี่ ปี โดยซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้ว ห้า นัด แต่ยังไม่สามารถยิงได้เลยแม้แต่ลูกเดียว หงส์แดงลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวโนอาแลงตัวรุกทีมชาติฮอลแลนด์สังกัดคลับบรูซปาดหน้าเพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอลและลีดยูไนเต็ดที่เคยตกเป็นข่าวกับแข้งวัย ยี่สิบสอง รายนี้ แลงกลายเป็นหนึ่งในแข้งที่ได้รับการจับตามองไปทั่วยุโรปหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับคลับบรูซภายใต้สัญญายืมตัวจากอาแจ็คกับสถิติ สิบเจ็ด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบแปด นัดรวมทุกรายการ ก่อนที่แชมป์จากลีกเบลเยียมจะคว้าตัวแลงไปร่วมทัพด้วยมูลค่า หก ล้านยูโรเมื่อตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา รายงานจากกาโชเมกาโตระบุว่าหงแดงกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าโนอาแลงไปครองแม้เจ้าตัวจะรับความสนใจจากพลพรรคยูงทองและอาร์เซนอลก่อนหน้านี้ แม้กระทั่งเอซีมิลานก็ได้ส่งตัวแทนหารือกับคลับบรูซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตาม รายงานฉบับดังกล่าวคาดการมูลค่าของแลงไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหากสามารถบรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวนี้โดยฟิลิปเคลมงกุนซือของคลับบรูซก็ได้ยอมรับว่าอาจเสียคีย์แมนคนเก่งไปหากได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจ ท็อป สิบ กุนซือแพงสุดหลังลือสาลิกาดงทุ่ม สิบสี่ ล้านปอนด์กระชากบีรอตจากเลสเตอร์ หลังจากมีรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลสนใจที่จะกระชากตัวเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์มาคุมทีมโดยพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา สิบสี่ ล้านปอนด์ทำให้หลายคนอยากรู้ว่าผู้จัดการทีมที่มีค่าตัวแพงก่อนหน้านี้มีใครบ้าง ยูเลียน นาเกลมันจากเอเบเรซิกไปบาเยิร์นมิวนิก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ บาเยิร์นตกเป็นข่าวใหญ่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อพวกเขาจ่ายเงินกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านเพื่อนำนาเกลมันมาที่มิวนิก กุนซือวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ถูกบาเยิร์นมิวนิกจีบไปแทนที่ฮันซี่ฟลิก โดยเอเบเรซิกสโมสรเก่าของนาเกลมันได้ประโยชน์จากค่าฉีกสัญญาอันมหึมาของเขา นาเกลมันสร้างชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมฟุตบอลยุคใหม่หลังเริ่มต้นอาชีพโค้ชกับฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี สองพันสิบห้า เมื่ออายุได้เพียง ยี่สิบแปด ปี สเปอร์เคยพยายามอย่างมากที่จะแย่งชิงตัวเข้ามาแต่กลับเป็นบาเยิร์นที่ได้ตัวไปแม้จะต้องจ่ายค่าตัวมากที่สุดเท่าที่เคยมีสำหรับผู้จัดการทีมคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดเมื่อตอนนี้ยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียยืนอยู่สวยๆในตำแหน่งจ่าฝูงบุนเดสลีกา อังเดร วิลลาสโบอาร์ต ปอร์โต้ไปเชลซี สิบสาม ล้านปอนด์ โบอาร์ตเดินตามรอยของมูรินโญ่คือการก้าวกระโดดจากปอร์โต้ไปเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากนำสโมสรเก่าของเขาไปสู่ความสำเร็จในโปรตุเกสบ้านเกิด วิลลาสโบอาร์ตได้บรรยายไว้ว่าเขาคือการกลับมาเป็นครั้งที่สองของผู้จัดการทีมสิงห์บลูคนเก่า แต่น่าเสียดายสำหรับเขาและเชลซี ช่วงเวลาของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ใกล้เคียงกับความสำเร็จของมูรินโญ่ หลังจากล้มเหลวในการท้าทายตำแหน่งแชมป์ลีก เขาก็ถูกไล่ออกหลังจากใช้เวลาเพียง แปด เดือนในกรุงลอนดอน และดูเหมือนว่านั่นจะเป็นตัววัดความสำเร็จในการคุมทีมของเขาในเวลาต่อมา โดยวิลลาสโบอาร์ตไปคุมท็อตแนมฮอสเปอร์ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี และมาเซย์ โดยที่ไม่ประสบความสำเร็จใดๆเช่นกัน แม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็ได้รับการเชื่อมโยงกับงานที่นิวคาสเซิลที่เพิ่งโดนเทคโอเวอร์ไปเมื่อต้นเดือนนี้ เบรนแดน โรเจอร์ จากเซลติกไปเลสเตอร์ เก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ บางทีก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่นิวคาสเซิลจะเสนอราคาเป็นจำนวนเงินมหาศาลสำหรับกุนซือเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ เมื่อพิจารณาว่าเลสเตอร์เคยจ่ายกว่า เก้า ล้านปอนด์สำหรับอดีตผู้จัดการทีมเซลติกรายนี้ เลสเตอร์คว้าโรเจอร์มาในปี สองพันสิบเก้า หลังจากเข้านำทัพเซลติกคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกสองสมัย สกอตติชคัพสองสมัย และสกอตติชลีกคัพสองสมัย สมัยที่ยังดำรงตำแหน่งในสกอตแลนด์ เขาได้ช่วยชุบชีวิตทีมที่กำลังยากลำบาก ภายใต้การคุมทีมของโค้ชปูเอลกุนซือคนเก่า แม้กระทั่งนำพวกเขาไปสู่การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เลสเตอร์ไม่ใช่ทีมแรกที่จ่ายก้อนโตสำหรับโรเจอร์ โดยสโมสรเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูลก็เคยใช้เงิน ห้า ล้านปอนด์เพื่อพาเขามาจากสวอนซีในปี สองพันสิบสอง มาแล้ว รูเบน อโมริม จากบาก้าไปสปอร์ติ้งลิสบอน แปดจุดหก ล้านปอนด์ อโมริมเฮดโค้ชของสปอร์ติ้งลิสบอนทำให้ยอดทีมโปรตุเกสต้องเสียเงิน แปดจุดหก ล้านปอนด์เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ สปอร์ติ้งยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อคว้าตัวกุนซือวัย สามสิบหก รายนี้ แม้จะเคยคุมทีมในระดับสูงสุดมาเพียงแค่ สิบสาม เกม ก่อนจะรับข้อเสนอดังกล่าว อดีตนักเตะโปรตุเกสรายนี้รับงานใหญ่ที่บาก้าในปี สองพันสิบเก้า และสร้างความประทับใจอย่างมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆของเขาในการคุมทีม การตัดสินใจของสปอร์ติ้งที่จะทุ่มเงินมหาศาลให้กับอโมริมได้รับผลคุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อเขาพาไปสู่ตำแหน่งแชมป์ในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โชเซ่ มูรินโญ่ จากอินเตอร์มิลานไปเรอัลมาดริด เจ็ด ล้านปอนด์ มูรินโญ่เคยทำให้เชลซีต้องจ่ายเงิน ห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสี่ และไม่กี่ปีก่อนที่เรอัลมาดริดจะเข้ามาหากุนซือชาวโปรตุเกสตอนที่เขาอยู่ที่อินเตอร์มิลาน มูรินโญ่นำอินเตอร์คว้าแชมป์สกูเดโต้สองสมัย แชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งสมัย แต่ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าก็เข้ามาฉกตัวเขาหลังจากนั้นไม่นาน มาดริดทุ่ม เจ็ด ล้านปอนด์เพื่อใช้บริการของมูรินโญ่ ผู้จัดการทีมที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอล ในตอนที่มูรินโญ่อยู่ในจุดสูงสุดเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว โรนัลด์ คูมัน เซาท์แฮมป์ตันไปเอเวอร์ตัน ห้า ล้านปอนด์ คูมันเป็นกุนซือคนปัจจุบันของบาร์เซโลนาทำให้เอเวอร์ตันจะต้องใช้เงินเป็นจำนวน ห้า ล้านปอนด์ตอนคว้ากุนซือรายนี้มาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบหก หลังจากเซ็นสัญญา สาม ปีในถิ่นกูดิสันพาร์ค คูมันก็ได้รับงบประมาณที่เยอะที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่เขากลับล้มเหลวในการคว้าความสำเร็จมาสู่ทัพทอฟฟี่ สุดท้ายเขาก็จบไม่สวยในระยะเวลาแค่หนึ่งปี โดยที่เอเวอร์ตันล่วงลงไปสู่โซนตกชั้นในพรีเมียร์ลีก มาริซิโอ ซารี่ นาโปลีไปเชลซี ห้า ล้านปอนด์ ซารี่เป็นคนล่าสุดในลิสต์ยาวเป็นหางว่าวที่เชลซีทุ่มเงินมหาศาลไปกับการจ้างผู้จัดการทีมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กุนซือรายนี้ย้ายมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จากนาโปลี โดยสิงห์บลูต้องจ่าย ห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบแปด มาร์ค ฮิล แบล็กเบิร์นไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า ล้านปอนด์ ภายหลังจากเข้าซื้อกิจการแมนซิตี้ของชีคมันซูเมื่อสิบกว่าปีก่อน เรือใบสีฟ้าจ่ายเงินให้กับแบล็กเบิร์นเป็นจำนวนมากถึง ห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวฮิลมาคุมทีม และอดีตผู้เล่นแมนยูไนเต็ดถูกตั้งความหวังไว้ว่าจะสามารถนำทีมมาชิงแชมป์ลีก และเขาได้รับงบมหาศาลทำให้รู้ถึงความทะเยอทะยานอันสูงส่งของแมนซิตี้